สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะอันนี้ก็จะมาค่ำหน่อย <laughs> มี คำถามอันหนึ่งก็เชื่อว่าทุกคน ที่ผ่านมากับการฝึกกีตาร์เนี่ยก็มักจะเจอแล้วก็มักจะประสบเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะ ก็คือปิกมันหลุด นะครับ ปิกกีตาร์เนี่ย เหตุผล ที่มันหลุด เพราะว่ามันเกิดการเสียดสีแล้วก็กระทบกับสายกีตาร์นะฮะ หลายคนก็บอกว่าพออยากจะ speed นะฮะไวๆ แล้ว pick มันก็จะถูกสายนะที่มีแรงต้านที่ไม่เท่ากันในการออกน้ำหนักนะครับมันก็จะเลื่อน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 หลุดนะ ไอการที่ pick หลุดนะ มันก็คือเกิดจากการฝืนแล้วก็พยายามจะจับมันให้แน่น เพื่อไม่มาหลุด <laughs> พอยิ่งจับมันก็ยิ่งฝืนกับการออกแรงที่ไปกระทบกับสายนะครับมันก็จะเนี่ยถูกน้ำหนักที่เราลงไม่เท่ากันระหว่างขึ้นกับลงเนี่ยนะ เมื่อลงมากกว่ามันก็จะกด pick เลื่อนเหมือนก็หลุดจากมือไปนะจึงสังเกตว่า เคยเห็นว่าหลายๆคนก็พอเล่นๆไปก็ต้องมาขยับ pick ก็ต้องมาขยับ pick เงี้ยอย่างเงี้ยหาจังหวะมาขยับ pick นะซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งในการแก้ไขปัญหาในการที่ ไม่ทำให้ pick เลื่อนหลุดจากการจับนะครับเพราะฉะนั้นให้เห็นกันชัดๆว่าการจับเนี่ย ผมก็จะจับออกไปอย่างเงี้ย pick ออกประมาณ3มิลนะ หลังนิ้วโป้งเนี่ยออกประมาณ3มิลครับการจับมันก็เหมือนกับเราวางมืออย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยธรรมดาเราจะไม่จับอย่างนี้ เห็นพอกิเบิร์ตจับอย่างนี้เลยนะ3นิ้วอย่างนี้เลย นะก็เป็นวิธีของเขาแล้วก็เขาก็สามารถเล่นได้ดีทีเดียวนะครับก็ไปฝึกเอานะแต่ผมก็จะจับของผมแบบธรรมดาธรรมชาติอย่างนี้นะ หรือมีวิธีแก้ไข pick หลุด pick หายแบบน้าเล็กคาราบาวนะน้าเล็กก็จะเอาพลาสติก pick เนี่ยมาแปะเหมือนเล็บเทียมตรงนี้เลยหลังตรงนี้เลยนะแล้วก็บอกมันหาย มันก็ไม่หายดีมันก็ติดอยู่ตรงเล็บเนี่ยผมเคยดูคลิปนั้นนะก็เป็นวิธีแก้ไขปัญหาและวิธีใช้ส่วนตัวจริงๆนะก็ใครอยากทำก็ทำได้นะแต่ผมก็ไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็ หรือมีวิธีอีกวิธีหนึ่งอ่ะอันนี้ขำๆนะแบบช่างเลย พอจับปุ๊บก็เอากาวหยอดเลยนะ <laughs> อยู่เลยเนี่ย แต่ตอนเอาออกนี่ตัวใครตัวมันนะฮะก็ เอาฮาแต่มันก็แน่นดีนะครับก็อย่าไปทำนะฮะ จับมันธรรมชาตินี่แหละทีนี้ การที่ปิกมันเลื่อนหลุดเนี่ยนะ นะ เล่นเรายืนระยะไม่ได้เพราะปิกมันเกิดการขยับเหตุผลเพราะว่าการดีดขึ้นดีดลงของเรานั้นมันไม่เกิดการสมดุลในแรงนะครับเราอาจจะเน้นน้ำหนักเกินไปหรือพยายามเกินไปจน นะปิก มันเกิดการขยับนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยผม มีวิธี บอกง่ายๆ ก็คือ แบนปิกก่อน ในการฝึกนะครับเพราะแบนปิกเนี่ยมันจะไม่ถูกเลื่อน เฉียงอย่างนี้ทำให้มัน ค่อยๆเลื่อนหรือสไลด์ออกไปจากน้ำหนักขึ้นลงของการออกแรงปิก ที่ ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าด้านแบนเนี่ยมันไม่มี แรงต้าน ที่จะขับให้มันหลุดออกจากด้านนี้มันมีแรงต้านอยู่ด้านนี้อย่างเดียวนะครับ ถามว่าแบนปิกแล้วมันจะไวได้เหรอ นี่แบนนะฮะแบนนะฮะให้ดูเลยฮะ ยาวเท่าเดิมนะฮะไม่มีการหดหรืออะไรก็เท่าเดิม แต่ปลายที่จะโดน นี่แบนนะฮะ นี่แบนอย่างเดียวเลยนะครับ เอาละนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับไปฝึกแบนปิก นะครับ เห็นไหมครับแบนปิกนะครับ มันก็จะเกิดแรงต้านในด้านนี้ด้านแบนๆนี้ก็คือขึ้นลงอย่างนี้นะฮะมันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับไปฝึกจับน้ำหนักตัวนั้นก่อนนะครับให้เห็นว่าอ๋อแบนปิกมันเป็นอย่างนี้นะผมจับยาวๆเลยนะฮะยาวๆเลยนะครับแบนปิกให้ดู แต่ก็ใช้แค่ปลายมันแค่นั้นเองที่โดนสายนะครับปิกนี่ไม่ได้เป็นปิกพิเศษอะไรนะครับ เป็นแถมมากับอะไหล่ของกีตาร์นะฮะแต่ผมซึ่งมันเป็นลักษณะหยดน้ำโบราณแบบทรงแบบ Fender ฮะผมก็เอาตะไบมาถูมันให้มันเป็นหยดน้ำที่สั้นลงแล้วก็กระชับขึ้นอีกหน่อยก็ใช้งานได้นะฮะ ผมก็เล่นได้ปกติผมก็ไปใช้งานจริงนะไซส์ทรงอาจจะเปลี่ยนแล้วก็มี pick อีกอันหนึ่งที่หลายคนก็บอกว่าเป็น pick ที่ดีจริงๆนะก็ของ Andy James นะ ทรงนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็หลายท่านก็บอกว่ารู้สึกว่าจับแล้วมันก็กระชับแล้วก็มีความหนานะครับตัวนี้น่าจะเกือบมิลนะมิลหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะมิลกว่ามิล 1.2 เนี่ยตัวนี้นี่บางเลยนะ1 ใน 3 มิลด้วยซ้ำนะตัวนี้นะเป็นพลาสติกธรรมดาเลยนะครับ ซึ่ง ผมเอามา พูดคุยให้ฟังในวันนี้นะ เพื่อให้เห็นว่าไม่ได้ใช้อะไรพิเศษนะครับ นี่คือเหตุผลที่ท่านเล่นแล้วปิกมันหลุด เมื่อเวลาเอียงเหตุผลเพราะว่าน้ำหนักในการ up down ของปิกเนี่ยมันไม่เท่ากันผมก็บินเปิดพัดลมด้านหลังนะ นี่เอียงแล้วฮะผมเอียงแล้วจะมีเสียง attack แก๊กแก๊กแก๊กนะไม่เอียง นะจะมีเสียงปั๊บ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  นะต่างกันนะฮะ เอียง เอียงนี่เสียงพับพับหายไปถ้าตั้งก็คือแบนๆ ครับนี่คือ เทคนิคหนึ่งในการที่เอากลับไปฝึกนะครับ นี่เลยแบนๆปิกก่อน ไม่หลุดแน่นอนฮะ เราจะรู้สึกว่าแรงต้านของมันจะอยู่ตรงแผ่นเนี่ยนะกับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต้านกันอยู่เงี้ยขึ้นลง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 นะอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยอย่างงี้นะครับแต่ถ้าเอียงเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเป็นอย่างงี้ มันจะดัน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 อย่างงี้นะฮะถ้าน้ำหนักปิกเรายังไม่ถูกฝึกให้ในการดีดขึ้นลงเท่ากันนะครับทีนี้ ถ้าเราเล่นช้าๆปัญหาแบบนี้มันจะไม่ค่อยไม่เกิดนะฮะแต่เมื่อไหร่จะต้องการจะนี่ฮะ ขาล็อกขาปั่น นะครับ ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะเอียงจะแบนได้หมด นะครับ ไม่มีปัญหานะครับนี่คือวิธีเอาไปฝึกในการแก้ไขคำถามที่ว่าปิกหลุดจากนิ้ว ง่ายนะครับ ที่ปิกหลุดจากนิ้วได้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าการจับปิกไม่ได้จับแน่นจนแบบต้องเกร็งมือทั้งหมดนะครับเราจะจับแค่จับนะเอาว่าจับแค่จับ รู้จักคำว่าจับแค่จับไหมเหมือนเราต้องการจะจับหยิบขวดเนี่ยเราจะรู้น้ำหนักของขวด ไอ้เนี่ยว่ามันหนักเท่าไหร่เราจึงออกแรงแค่จับขวดให้มันสามารถยกขึ้นมาได้เราจะไม่จับจนมันแบนเพื่อที่ออกแรงขนาดนี้นะครับนั่นก็คือเหตุผลของ การจับปิกนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะหิ้วกีตาร์เรารู้น้ำหนักมันเราจะออกแรงให้มันพอดีกับการที่เราจะจับมันได้ประคองมันได้นะครับ นี่คือคำที่เรียกว่าจับแค่จับนะครับ เพราะฉะนั้นการจับปิกของเราให้กลับไปดูใหม่ในข้อที่2นะครับว่าเราจับเกินจับหรือเปล่า นะครับเพราะถ้าจับเกินจับมันจะทำให้การควบคุมสมดุลในการดีดขึ้นลง up down เนี่ยมันมีปัญหาทันทีนะครับเมื่อเราเกร็งมากนะฮะ นะมันจะเกร็งเกร็งเกร็งก็เพื่อการจะเข็นมากอันนี้มันก็จะเอียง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 หายไปนะไม่เชื่อเราไปสังเกตตัวเราดูนะครับถ้าเราจับแค่จับไม่มีปัญหาเลยฮะเพราะขึ้นลงเนี่ยมันจะถูกความยืดหยุ่นของสมดุลตัวนี้ ทำให้ปิกมันมีเขาเรียกอะไร มีความอ่อนพลิ้วได้ในตัวมันเองด้วยเนื้อหนังของเราที่มันหยุ่นหยุ่นหยุ่นได้นะครับแต่ถ้าเราจับจนฟิกจนเกินไปเนี่ยนะ มันไม่หยุ่นเลยฮะ การสัมผัสขวางสายของมันเนี่ยก็จะเกิดแรงสะสมต้านที่ไม่เท่ากันด้านใดด้านหนึ่งนะครับทำให้มันเกิดการเอียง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  เหมือนเสาที่ปักอยู่ในพื้นดินเนี่ยนะ เสาสักเท่าน่องเนี่ยนะปักลงในดินสักเมตรหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่คุณลองไปขยบขยบอย่างนี้มันทีฮะเบาๆนะไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสักพักมันก็จะเอียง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 นะอ้าวเรื่องจริงนะธรรมดานะครับธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคนดันทีดันนี้นี่มันก็จะอยู่ของมันนะเพราะมันหยุ่นได้ไปมาซ้ายขวาไปในทิศทางตรงกันข้ามด้วยแรงที่เท่ากันอยู่ตลอดนะครับนี่ข้อที่2นะครับ ก็ สำหรับการต้องการจะให้ไวนั้นผมเคยพูดไปแล้วนะไหนๆก็มาแล้วถึงเรื่องปิกนะครับอยากจะเล่นให้ไวนะฮะ ไม่ใช่ ปัญหาว่าเราทำไวไม่ได้แต่ปัญหาว่าเราเข็นหรือพยายามจนเกินไปที่จะไวนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นให้ไวก็เพียงแค่ รักษาสมดุล ดีดลงดีดขึ้น ให้ดีก่อน นะครับ นะครับ รักษาแค่สมดุลนะ การขึ้นลงไม่ว่าจะแบนปิกเอียงปิกหรือ หมุนด้วยข้อนิ้วนะครับ รักษาสมดุลก่อน ฝึกรักษาสมดุลคืออะไร ลองฝึก หมุนผ่านสายใดๆ นะครับรักษาสมดุลของมันก่อนนะ ครับ ช่วงหัวค่ำก็จะ จามแบบแพ้อากาศนะครับเอาละนี่คือ step ต่อมาที่บอกนะครับหลังจากที่รู้จักแรงต้านฝึกแรงต้านของ pick ขึ้นลงแล้วไม่ว่าจะเอียงหรือแบน pick ในการดีดนะครับ หรือจะใช้วิธีการ alternate โดยตรงก็คือ alternate อย่างที่เห็นเนี่ยเขย่าเลย นะครับ นิ่งๆไว้นะเบาๆใช้หัว pick โดนนี่แบน pick นะฮะแบนนี่หมายถึงแบนอย่างนี้เลยขวางสายอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยครับ ครับ หรือ นะจะหมุนลักษณะแบบหมุน Economic หรือ Cyclic Pick ฝึกรักษาสมดุลก่อนนะครับ ให้ดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับกลับมาดู go back to ABC ก็คือกลับมาถอยหลังมาดูตรงลักษณะการจับ pick การใช้การดีดนะครับ ที่สมดุลของ pick ให้รู้สึกว่าแรงต้านระหว่างขึ้นกับลงเนี่ยมันใกล้เคียงกัน นะครับและปัญหาในการ pick หลุดก็จะไม่มี เวลาเล่นไปก็ไม่ต้องแบบพะวงว่ามาต้องมาคอยขยับนะจับมันให้มันนั่นนั่นนี่นะเหตุผลเพราะข้อนี้นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการที่จะเล่นไวแล้ว pick มันเกิดการสะดุดบ่อยๆหรือ เคลื่อนออกจากตำแหน่งนี้มันก็ทำให้เราเสียสมดุลเสียจังหวะในการเล่นนะครับซึ่งลักษณะของผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ในการที่ pick จะสไลด์เพราะว่าเรากลับมานั่งมองตรงนี้อยู่ตั้งแต่เราเริ่มฝึกแล้วนะครับจะมีปัญหาคือเล่นไปเล่นมาแล้ว pick กระเด็นหลุดออกไปเลยนะมันไม่เอียงนะกระเด็นหลุดไปเลย <laughs> มีนะบางจังหวะได้เล่นเล่นอยู่มือต้องการจะไปทำอย่างอื่นก็ pick หลุดเลยไม่มี pick เนี่ยก็ใช้นิ้วเล่นเลยนะในจังหวะนั้น ซึ่งส่วนใหญ่เพลงที่ผมเล่นมันก็ไม่ได้เป็นเพลงอะไรที่ต้องมา Guitar Hero อะไรมากมายนะครับก็เป็นเพลงง่ายๆที่เล่นให้มันเพราะก็เท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตีคอร์ดนะ นะครับก็เป็นเพลงพวกนี้ง่ายๆ นะครับ นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับเรื่อง pick นะครับที่ เล่นอย่างไรแล้วไม่ให้มันหลุดแล้วไม่ให้มันเกิดรู้สึกว่ามันไม่สมดุลแล้วก็ แม่หงุดหงิดกับมันว่าเดี๋ยวมันเลื่อนอยู่เรื่อยเดี๋ยวต้องมาคอยขยับมันอยู่เรื่อยนะครับ ทำตามที่บอกนะกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นที่ผมพูดนะครับก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้นะครับนอน pick ฝึกสมดุลด้านแบนก่อนนะ นี่คือนอน pick อย่างเดียวนะ เสียงมันจะมีพับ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 ออกมาชัดนะ เนี่ยให้ดูนะ ถ้าเอียงมันจะเบาลงนะ แต่เวลาออก amp จริงๆแล้วเสียง attack ก็จะออกมาที่วิธีการเอียง pick จะมากกว่านะ นอนนะจะมีเสียงแคกของ pick ออกมา เพราะฉะนั้นสำเนียงหรือหัวเสียงหางเสียงของการดีดนะแบบนี้ก็จะให้ dynamic ของเสียงที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเราต้องการเล่น clean เสียง clean เมื่อแบนเอียงนอนเนี่ยจะต่างกันนะ เสียงแบบ dark นวลๆ อันนี้แบน pick อย่างเดียวนะฮะ พอเอียง เห็นไหมเสียงมันวิบวิบวิบ นะถึง clean ผมหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ไปเสียงแตกหมดแล้ว นะปรับดีๆนะครับ นะปุ่มเอฟเฟกต์ก็แข็งหมดแล้วฮะ หาเสียง clean แป๊บ มาแล้ว ก็เบาซะอีก แป๊บนะครับ มันหายไปไหนนอก เอาจากตู้แอมเลยแล้วกัน เกิดอะไรขึ้น ผมใส่เอฟเฟกต์ไปซะแล้ว เสียบตู้เองเลยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวก็รู้เอฟเฟกต์หรือตู้ที่มันพัง ตู้ยังอยู่ นะครับ ขออภัยนะฮะ ครับ นะ เมื่อเราแบน pick เสียงมันจะนวลๆหรือ ลดโทนตรงนี้อ่ะ อันนี้เร่งสุดนะโทน นะครับ ถ้าเราเอียง pick นะเห็นไหมมันจะเสียงฟอกฟอก ก็คือเสียงขูด ของขอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่ผมบอกตั้งแต่ต้นมาคือการฝึก สร้าง ความรู้สึกคุ้นเคยกับสมดุลของดีดขึ้นดีดลงให้ดีซะก่อนนะครับ แล้วเมื่อนั้นแหละเมื่อมันดีแล้วปุ๊บเนี่ยการจับ pick ของเราก็แค่จับนะครับไม่ต้องเกร็งมากหรือบีบมันแรงมากแค่จับแล้วลักษณะการดีดขึ้นดีดลงของมันเนี่ยจะช่วยให้สมดุลของ pick มันอยู่ในนิ้วเราอยู่ในการจับของเราที่ไม่ต้องออกแรงมากแล้วก็ดีดมันแค่ไม่ต้องแรงนะฮะ เบาๆก่อน นะครับ อ่ะเท่านี้แหละครับ ขออภัยทีพอดีเอฟเฟกต์น่าจะมีปัญหาแล้วเหยียบแรงไปหน่อยสวิตช์คงจะ มั่วกันต้องปิดแล้วเปิดใหม่โอเคครับ